ชื่อว่าไอ้ธงชาติ แล้วก็มีน้องอีกหลายคนมากเลยอ้าว มาก็ดีนะมึงชื่อว่าอะไรวะ
เนตรไทยเรือนเทือดท่าไทยเป็นสถานไทย
เฮ้ยทุย มึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
ทุยจะเต็มหน้าหนูเลย
กระถุยเนี่ยถามชื่อไม่ได้ให้ร้องประเทศไทยเลยของมึงเนี่ยมึงชื่ออะไร
ชื่อเสาธง
ไปเสาธงมึงไปรับรางวัลก่อน
ไปรับรางวัล อย่างนี้เลย
แล้วมึงมีชื่อว่าอะไรกันบ้างเนี่ย
หนูชื่อธงชัยครับพี่
ธงชัยไอ้นู่นน่ะ
ณเดชน์
ชื่อณเดชน์ ที่ทุกวันนี้เนี่ยนะถ้าหากได้ลงไปแกล้งไอ้ธงชาตินอนไม่หลับวันนี้ตั้งใจว่า จะลงไปแกล้งไอ้ธงชาติซะหน่อยเอางี้เลยกันพวกน้องๆเนี่ยรออยู่ที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวพี่เนี่ยจะลงไปแกล้งไอ้ธงชาติเอง ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมน บอ
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เยี่ยม
ฮะ ฮะ
เกิดเป็นกองทุกคนเกียรติทาน
เฮ้ ฮะ
ผมขอหวังวิงวอนกราบไหว้กราบท่านที่มาคุณน้าคุณนายจะทำอย่างไรเพราะมันจนอย่างนี้รูปร่างสวยเสียงดีด้วยก็ดังผมคงหมดหวังทุกใจจังเหลือที่เสียงไม่ดังรูปร่างก็ไม่ดีจำจะต้องหนีไปทำนาแม่นบอกว้าวแม่นบอค่อยว้าวแม่นบอ ว้าวแม่นบอค่อยว้าวแม่นบอ ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ยามเล่นต้องโกงร้องคนก็โกงแล้วเป็นโกงแล้วนี่โกงไม่ดูดาก็หาว่าโกงไม่ดีไอ้โกงแบบนี้จะเป็นกระดิ่งใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ก็หอมติดพ่อรักนี่
เพราะโกงดุดันทุกท่านให้ตรงอย่าให้ตายโหงแม่มึงโกงเขาได้โกงมีกรรมไม่รู้จะทำอย่างไรที่เว้ากันไปเป็นความจริงแม่นบอกว้าวแม่นบอค่อยว้าวแม่นบอว้าวแม่นบอค่อยว้าวแม่นบอ
ฮะ
ไป
เอาโนเกียเอางี้เลยเกียร์ เนี่ยทำไทยทำมาแล้วติดพ่อมาแล้ว